พี่ออนครับขอสอบถามหน่อยครับผม
จะถามอะไรก็ถามค่ะแต่อย่าถามเรื่องยืมเงินแล้วกันนะคะ <laughs>
โอ้ครับพี่ออนครับสวนพี่ออนนี่แบบหายใจเต็มปอดมากเลยอ่ะสงสัยต้องมีปุ๋ยดีแน่เลยครับ
ค่ะก็กรีนลิสออกฤทธิ์ทุกเม็ดไงคะทำให้บรรยากาศดีแล้วก็ผลผลิตออกมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อบังอรบุตรงามค่ะอยู่บ้านปลาเข็งบ้านเลขที่สิบหกหมู่สามหมู่สามนะคะตำบลจอมพระอำเภอจอมพระนะคะตอนนี้เรามาอยู่ที่โคกหนองนาบ้านปลาเข็งนะคะของเราเนี่ยจะเป็นโคกหนองนาจำนวนหนึ่งไร่ค่ะเราก็จะมีปลูก พืชผสมผสานมีทั้งกล้วยมะพร้าว ผลผลิตพวกผักต่างๆนะคะกล้วยเราก็มี เยอะเป็นกล้วยน้ำว้าหลายสายพันธุ์นะคะน้ำว้ากล้วยหอมแต่กล้วยน้ำว้านี่จุดเด่นของเราคือเราเป็นเราส่งไปที่โรงเรียนและโรง ชุมชนโรงเรียนเราเป็นอาหารปลอดภัยสู่โรงเรียนให้โรงเรียนทุกอาทิตย์เลยนะคะในตำบลจอมพระนะคะแล้วก็พืชผักเนี่ยก็จะปลูกพวก คะน้าผักบุ้ง แล้วก็มะเขือเทศค่ะส่งให้โรงเรียนด้วยนะคะแล้วก็ชุมชนเราก็มีมาแบ่งปันให้กันนะคะสนใจเขาก็จะมาดูแล้วเราก็อยากกินก็เก็บไปกินมีผักหลายชนิดนะคะ อย่างต้นชูรสเนี่ย เราสามารถเอามาให้เป็นอาหารปลาเราได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออาหารเม็ดมาให้กินเราก็จะเลี้ยงปลาโดยธรรมชาติก็คือ ให้ต้นชูรสแล้วก็รำนะคะปลาเราก็จะอร่อยรสชาติจะอร่อยนะคะไม่ค่อยคาวนะคะ ใช้พวกนี้เป็นเป็นพืช พืชเลี้ยงปลาค่ะแล้วก็มีมะม่วงตอนนี้มะม่วงกำลังออกลูกนะคะก็ได้เป็นอาหารเราละ พอเปิดเทอมแล้วก็มีกล้วยเนี่ยแหละส่งโรงเรียนช่วงนี้ปิดเทอมแล้วก็ส่งโรงพยาบาลแล้วก็ชุมชนนะคะแบ่งปันแล้วก็ขายด้วยค่ะที่เหลือค่ะ ก็สนใจก็แวะมาชมได้นะคะโคกหนองนา บ้านปลาเข็งนะคะของคุณบังออนนะคะมีหลายอย่างที่น่าติดตามแล้วก็น่าชมนะคะ สนใจก็มาดูได้เลยค่ะที่บ้านปลาเข็งนะคะสนใจก็ โทรถามมาไม่ถูกก็โทรถามนะคะศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า เก้า เจ็ด เก้าค่ะ สวัสดีค่ะ